ข้าว e e าวข้าวข้าวข c าวข e าวข e าว i ้าวข้า e ข้าวข้าาา้ว้ เชนบาทอีกแล้วอ้าวนิคิวถามมาั่คู่กับคู่รักของฮาวมัสอิสเดอร์ไเก่งวะ is เชนบาร์ดฮาวมัสอิสเดอบาทีิเนา์ฮาวมัสอิสเดอรอีชื่อที o w much อิ t เด t ร์ i อ,อิฟบายบาร์ั่งเดอพิซซ่าอีกเค้นบาร์ฉันเห็นทะเลมีขยะเต็มไปวันนี้ไมยบุญว่าอากาศร,ร้อนมากสวัสดีสันที่ได้กลิงนอาบีชาติของครูเทสุวันนี้หนูจะมานำเสนอประโยคบอกเล่า วันนี้มารีมาเก็บขยะกับเพื่อนๆวันนี้แดดร้อนมากมาก